อุหฤทัยประกาศ สิบแปด ธันวาคม พบกันที่สวนลุม หนึ่งสิทธิ์ หนึ่งเสียง หนุนมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ด้านหมอวรงค์นัดแถลงใหญ่ จุดยืนกลุ่มไทยภักดีกับคอมมิวนิสต์ จากที่นักแสดงหนุ่มโออนุชิต โพสต์โซเชียล ทั้งใน Facebook และ Twitter สนับสนุนให้ใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แคปชั่นว่า ข้าพเจ้านายอนุชิต สพันพงศ์ ขอสนับสนุนให้ใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ต่อผู้กระทำผิดให้ถึงที่สุด ข้าพเจ้าไม่มีปัญหาอะไรกับมาตรานี้ ปล.ขอให้ลงโทษผู้กระทำผิดแบบสุดๆๆๆ ทั้งนี้ทำให้กลายเป็นประเด็นที่สร้างความไม่พอใจให้กลุ่มคนที่ต้องการยกเลิกกฎหมายดังกล่าว จนแห่ติดแฮชแท็กแบนโออนุชิต จนติดเทรนด์อันดับหนึ่ง พร้อมกับหาผลงานของนักแสดงหนุ่มขึ้นมา แชร์แล้วบอกว่าอย่าสนับสนุนผลงานของหนุ่มโออีกด้วยนั้น ด้านอุหรือหฤทัยม่วงบุญศรีก็ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวด้วยว่า มาแล้วตามคำเรียกร้องพบกับอุวันศุกร์นี้ที่สวนลุมพินีเวลา สิบหกนาฬิกา เช่นเดียวกับที่ทางพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ก็ได้แชร์โพสต์ดังกล่าวของอุหฤทัยด้วย ต่อมานายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานกลุ่มไทยภักดี ก็ได้โพสต์ข้อความว่า แฮชแท็ก เซฟ หนึ่งหนึ่งสอง เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าเทคนิคของคนพวกนี้คือการพยายามทำซ้ำในทุกรูปแบบเพื่อให้คนคล้อยตาม โดยไม่สนใจความถูกผิด แต่ขอให้ได้ตามต้องการ แม้แต่หมูถ้าเขาอยากบอกว่าหมา ทุกคนก็จะย้ำว่าหมา หมา หมา ผ่านเทคนิคทำซ้ำๆ จนคนคล้อยตาม เช่นเดียวกันวันนี้เขาเปิดหน้าต้องการล้มล้างสถาบันเบื้องสูง เพื่อสถาปนาระบอบสาธารณรัฐ อุปสรรคสิ่งหนึ่งคือมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เขาก็ต้องระดมหาเหตุผลมาอ้างว่ามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง สร้างปัญหาทั้งๆที่กฎหมายลักษณะนี้มีใช้กันปกติทั่วโลก ขณะที่มีรายงานว่ากลุ่มคนที่สนับสนุนม หนึ่งหนึ่งสอง ได้ประกาศรวมพลครั้งยิ่งใหญ่ว่ารวมพลครั้งยิ่งใหญ่ หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียง ม หนึ่งหนึ่งสอง ที่สวนลุมวันศุกร์ที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป ล่าสุดวันนี้ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หมอวรงค์ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงการรณรงค์ หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียง สนับสนุนมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ด้วยว่า แฮชแท็ก หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียง สนับสนุนมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ม็อบสามนิ้วเริ่มต้นการต่อสู้ให้นายกยุบสภา แก้ไขรัฐธรรมนูญ และหยุดคุกคามประชาชน ปลุกกระแสเรียกร้องประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการ เวลาผ่านไปข้อเรียกร้องเปลี่ยนไป คือให้นายกลาออกแก้ไขรัฐธรรมนูญ และปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ เมื่อเวลาผ่านไปอีก กลับเน้นไปที่การปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ และชัดเจนขึ้นจนกลายเป็นล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ และสถาปนาระบอบสาธารณรัฐขึ้นมา ล่าสุดหนักขึ้นอีกคือเปลี่ยนจาก สาม นิ้วมาเป็นค้อนเคียว ยกย่องระบอบคอมมิวนิสต์ ขนาดผู้ติดตามยังงงเพราะเริ่มต้นเรียกร้องประชาธิปไตย แต่ไปจบที่คอมมิวนิสต์ กลุ่มไทยภักดีขอยืนยันถึงจุดยืนการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข จะร่วมต่อต้านการนำนักการเมืองขี้โกงยุยงปลุกปั่น สร้างความเกลียดชังมาเป็นประมุข กลุ่มไทยภักดียืนยันว่ากฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไม่ได้รังแกใคร มีแต่คนบางกลุ่มเอามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มาเล่นเกมการเมือง จึงขอเชิญชวนพี่น้องสื่อมวลชน ร่วมกิจกรรมแถลงข่าวหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงสนับสนุนมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง วันพุธที่ สิบหก ธันวาคม เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ที่สำนักงานไทยภักดีพระรามห้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย